สิ่งที่ดูน่ากลัวที่สุด อาจไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเสมอไป และในความมืดมิด เราจะเห็นแสงสว่างที่แท้จริงได้ชัดเจนที่สุด ชวนฟัง นิทานสั้น พัมกิ้นผู้กลัวความมืดในคืนวันฮาโลวีนที่ดวงจันทร์เต็มดวงส่องแสงสีส้มเรืองรองเหนือหมู่บ้านแสนสุข มีฟักทองแกะสลักดวงหนึ่งชื่อว่า พัมกิน พัมกินมีรอยยิ้มกว้างน่ารักและตาเป็นสามเหลี่ยมที่เฉียบคม แต่ถึงแม้จะดูร่าเริง เขากลับมีความลับหนึ่งซ่อนอยู่ พัมกินกลัวความมืด ทุกปีในคืนฮาโลวีน เด็กๆจะนำเขาไปวางไว้ที่หน้าประตูบ้าน เพื่อให้แสงเทียนในตัวเขาส่องสว่างนำทาง แต่พัมกินกลับรู้สึกใจเต้นตึกตัก เขาภาวนาไม่ให้เทียนดับ เพราะเมื่อนั้นความมืดมิดก็จะกลืนกินทุกสิ่งปีนี้ พัมกินถูกวางอยู่บนชานบ้านที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน ใกล้ๆมีหุ่นไล่กาหน้าตาน่ากลัวชื่อว่าสแครี่ ยืนอยู่ และมีเสียงร้องหลอกหรือเลี้ยงดังมาเป็นระยะจู่ๆลมวูบหนึ่งก็พัดมา วูบเทียนในตัวพัมกินก็ดับลง ความมืดมิดเข้าปกคลุมทันที พัมกินตัวสั่นเทาจนแทบจะกลิ้งตกจากชานบ้านอึก แย่แล้ว พัมกินกระซิบอย่างหวาดกลัวทันใดนั้น เสียงทุ้มๆก็ดังขึ้นข้างๆ ไม่ต้องกลัวหรอกเจ้าฟักทอง เสียงนั้นมาจากสครีพัมกินเงยหน้าขึ้นในความมืด แต่แต่ว่ามันมืดมากเลยนะสแครี่ตอบอย่างใจเย็น ความมืดไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดหรอก ลองมองดีๆ สิพัมกินรวบรวมความกล้าแล้วมองออกไป เขาเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของสแครี่ที่ดูเหมือนเพื่อนมากกว่าปีศาจ เขามองไกลออกไปอีก และเห็นดวงดาวระยิบระยับอยู่เต็มท้องฟ้าสีดำนั่นไง ดวงดาว พัมกินอุทานเบาๆ แครี่พูดต่อใช่แล้ว ในความมืดเราจะมองเห็นสิ่งที่สว่างไสวที่สุดและสวยงามที่สุดได้ชัดเจนขึ้น ไม่ว่าจะเป็นดวงดาว หรือแสงเทียนเล็กๆที่เราตั้งใจจะจุดใหม่ พัมกินรู้สึกอบอุ่นในใจ เขาไม่กลัวเท่าเดิมแล้ว เขารู้สึกว่าความมืดไม่ได้มีแต่ความน่ากลัว แต่เป็นฉากหลังที่ทำให้สิ่งดีๆ ดูโดดเด่นทันใดนั้น เจ้าของบ้านก็ออกมาพร้อมไม้ขีดไฟ และจุดเทียนให้พัมกินอีกครั้ง แสงเทียนสว่างไสวเหมือนรอยยิ้มของเขา พัมกินยิ้มอย่างมีความสุข และไม่กลัวความมืดอีกต่อไป เพราะเขารู้แล้วว่า แม้แต่ในคืนที่มืดมิดที่สุด ก็ยังมีแสงสว่างและความงดงามซ่อนอยู่เสมอข้อคิด สิ่งที่ดูน่ากลัวที่สุด อาจไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเสมอไป และในความมืดมิด เราจะเห็นแสงสว่างที่แท้จริงได้ชัดเจนที่สุด ขอบคุณที่เข้ามาฟังนิทานสั้นในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา มีนิทานใหม่ๆให้ฟังทุกสัปดาห์